ทำไมบางคนพูดแล้วผู้ฟังประทับใจ
แต่บางคนพูดแล้วไม่มีใครอยากฟัง
ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมา เรียนรู้ เรียนรู้เกี่ยวกับการที่ พูดในที่สาธารณะค่ะ คือว่าเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ เทคนิคและศาสตร์การพูดที่ดีนะคะ อย่างเช่นการพูดที่ดีนี้ก็จะมีประมาณสิบ สิบหัวข้อนะคะ อย่างเช่น พูดให้สั้น กระชับ เข้าใจง่าย พูดไม่ให้ อื่น พูดให้หักเหิมแกะ ที่ดี พูดให้ให้ให้ตัวเอง แบบเอาตัวรอด พูดให้คนตีกัน พูดให้ ดูแล้วบูลลี่คนอื่น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว พูดให้ภาษาท่าทางจิตผู้อื่นไม่อยากจะฟังประมาณนี้ค่ะ
โอเค วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง สบายดีนะครับ โอเค โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่ดี หรือว่าการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดี หนึ่งก็คือเราจะต้องมีฉลากที่มันชัดเจนแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่านให้เป็นใช่ไหมครับเราต้องอ่านให้เป็น เราต้องดูฉลากว่ามันอยู่ในสภาพเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วที่สำคัญมันไม่มีรอยบุบ มันไม่มีรอยอะไรครับ
เบี้ยวเบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวโอเคเก่งมากเลยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับและที่สำคัญขนมเนี่ย เวลาเราจะกินเราต้องดูวันหมดอายุวันวันผลิตด้วย เราจะไปกินเลยไม่ได้ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เราต้องดูวันผลิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขนมเนี่ย ถ้าเกิดเรามีขนมแล้ว เราต้องแบ่งให้กับเพื่อนของเราด้วย ใช่ไหมครับ ใช่แล้วอ่ะใครชอบแบ่งขนมให้กับเพื่อนบ้าง โอ้โหเก่งจังเลย ทุกคนอ่ะมีเมตตา ทุกคนมีความสวยงามอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเราต้องแบ่งกับเพื่อนของเรา
เออขนมนี้จะมาให้พวกเราได้กินด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องให้นักเรียนกิน แต่ก่อนที่เราจะกินได้นั้น ทุกคนจะต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่า พร้อมนะ โอเค ข้อที่หนึ่งฟังให้ดีใครตอบได้ก็จะได้ขนมไปนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งถามว่าจังหวัดปัตตานีอยู่ในภาคใดของประเทศไทย โอ้โห สนุกสนาน อ่าภาคภาคอะไรครับ ภาคใต้ถูกไหมครับนักเรียน โอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆ
พูดให้สั้น กระชับ เข้าใจง่าย
พูดไม่ให้ผู้อื่นอับอาย
พูดไม่ตะคอก
พูดให้ฮึกเหิม อารมณ์บวก
พูดให้มีประโยชน์กับสังคมค่ะ
พูดให้มีกิริยาท่าทางที่ดี
พูดให้ทันการเอาตัวรอดนะคะ
พูดให้คนดีกัน
ใช้ถ้อยคำที่ดี ไม่ตัดสินไม่ข่มเหงใคร
พูดด้วยภาษาท่าทางจริงใจ เป็นผู้ฟังที่ดี และทำให้ผู้อื่นอยากฟัง
ทุกท่านคะ ทุกคำพูดของเรามีพลังสร้างแรงบันดาลใจค่ะ คำพูดดีๆ อาจเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษได้นะคะ สุข สนุกสนาน สานสัมพันธ์ สร้างสรรค์แรงบันดาลใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผอ.นิงบ้านบูกิจค่ะ
ไอ้นูนโรงพยาบาลบรรณสตาค่ะ
พี่แหม่มจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีค่ะ
บุ๋มเรือนจำจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ฮาลีมโรงเรียนบ้านเบเนปิเย
รถปัตตานีสามค่ะ
อนัทกาลุปังครับ
มนทาเทศบาลตำบลนาทวีค่ะ
แต้เกษตรแม่ลาน
พอดาบลาเหาะจ้า
นักสื่อสารชายแดนใต้ ศาสตร์และศิลป์